Three, two, one.
Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ 84 คาร์รีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ 84 CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังตามหารถกระบะ 4 ประตูนะคะ คุณลูกค้าที่ไว้ใช้งานหรือว่าขับออกต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะหยกจะมาแนะนำเป็นคันนี้เลยทะแดนเป็น TOYOTA HILUX VIGO CHAMP นะคะ 4 ประตูนะคะ แล้วก็ 3.0G PRERunner นะคะ VN Turbo นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2013 นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็บอกเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีตัวเรือนของเขากันก่อนนะคะ สีตัวเรือนก็จะเป็นสีดำสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ตำหนิเนี่ยก็คือก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเจาะจงรีวิวทางด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอเค ถึงด้านหน้าแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาก็คือสมบุกสมบันเลยนะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าช่วงล่างคันนี้ก็คือดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าติดอยู่แน่นอนนะคะ ระบบทุกอย่างยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะ นี่แล้วก็ระบบไฟตัดหมอกก็ยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบว่าเป็นรมดำซี่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตำหนินะคะ ก็อาจจะมีรอยเปื้อนมาบ้างนะคะ รอยขนแมวมาบ้างนะคะ คุณลูกค้าแต่รอยเปื้อนลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ทางเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้อย่างสวยงามเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อกันนะคะ นี่ล้อนี้ก็ ซุ้มล้อก็คือยกสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ ล้อนะคะ เป็นแม็กนะคะ แม็กก็คือเป็นแม็กเดิมๆจากโตโยต้าเลยลูกค้า แม็กก็คือสภาพดีมากเลยนะคะ ไม่มีรอยขูด แล้วก็ไม่มีรอยชนใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็สีถลอกก็คือแทบไม่มีเลยนะคะ สวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบ 17 นะคะคุณลูกค้านี่ใหญ่โตมหึมาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปียางก็จะอยู่ที่ปี 2019 นะคะ ดอกยางก็ยังใช้ได้อีกปี 2 ปีนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คันนี้ก็จะหมดวันที่ 10 ตุลาปี 65 นะคะ ก็ภาษีก็ยังไม่ขาดแล้วก็ยังใช้งานได้อีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ระบบไฟเลี้ยวยังเป็นปกตินะคะ แล้วก็สภาพของกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีรอยถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยลูกค้าก็ยังถืออยู่ในสภาพที่โอเคเลยนะคะ นี่แล้วก็มี เป็นรุ่นรถของเขาแบบนี้ตกแต่งอยู่เลยนะคะโอเคแล้วก็มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะมีกันสาดแบบนี้ให้เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพของกันสาดนะคะไม่มีรอยแตกเลยลูกค้าสวยงามมากเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะนี่ก็มีขั้นบันไดแบบนี้ให้ขึ้นแบบสะดวกสบายเลยนะคะแล้วก็สภาพก็คืออาจจะมีตำหนิบ้างนะคะเป็นร่องรอยตามการใช้งานแต่ก็คือยังขึ้นได้สบายลูกค้าขึ้นแล้วคือไม่มีหักแน่นอนนะคะโอเคมาเปิดดูเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่านะคะนี่เม็ดอาร์คก็คือสวยงามมากนะคะคุณลูกค้าไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะคานก็คือคานเดิมคานแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะคุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะเพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะคุณลูกค้าเพื่อให้รถมันสภาพสวยงามยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยผ้าแบบนี้นะคะนี่สวยงามเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพนะคะไม่มีรอยขาดนะคะแต่อาจจะมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็ตรงผ้าก็อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างนะคะเป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะคุณลูกค้าแต่ก็คือไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอนนะคะนี่เดี๋ยวเรามาเปิดดู ทางข้างหลังกันบ้างดีกว่านะคะดูเม็ดอาร์คเลยนะคะนี่เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าว่ารถคันนี้นะคะเป็นเดิมๆของเขาเลยลูกค้าสวยงามมากแล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนะคะคุณลูกค้าก็จะมีรอยขันมาบ้างนะคะเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยค่ะแต่ก็คือรับประกันเลยนะคะว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าแล้วก็สภาพก็คือไม่มีรอยขาดนะคะแต่อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆเป็นร่องรอยตามการใช้งานเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายของเขากันบ้างดีกว่านะคะ อยู่ในส่วนของท้ายของเขาแล้วนะคะนี่คุณลูกค้ายิ่งใหญ่อลังการขนของได้นะคะคันนี้แล้วก็เครื่องแรงช่วงล่างดีด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะด้านหลังก็คือสมบุกสมบันเท่ๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะระบบไฟยังติดอยู่แน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของของตกแต่งที่เป็นโครเมียมต่างๆนะคะคุณลูกค้าก็จะมีรอยสีลอกมาบ้างนะคะเป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะแล้วก็คันนี้นะคะนี่มีไฟเบรกดวงที่3แบบนี้ให้เลยนะคะแล้วก็มีขั้นบันไดแบบนี้ให้ด้วยนะคะสะดวกสบายนะคุณลูกค้าแล้วก็คือติดเกาะเดี๋ยวมีกล้องหลังแบบนี้ให้แล้วนะคะนี่รถพร้อมใช้งานเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายของเขาดูกันนะคะ เปิดมาแล้วนะคะคุณลูกค้านี่ด้านหลังก็คือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะอาจจะมีน้ำบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะคุณลูกค้าฝนตกหนักเลยนะคะนี่มาดูในส่วนของรอยน็อตกันบ้างดีกว่านะคะรอยน็อตก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะบางน็อตก็คือไม่ขยับนะคะคุณลูกค้าสวยงามมากแล้วก็คันนี้นะคะบรรจุของได้เยอะมากอีกเช่นกันนะคะเหมาะเลยรถครอบครัวก็เหมาะแล้วก็เหมาะกับอาชีพด้วยนะคะสำหรับขนส่งอะไรต่างๆก็คือเหมาะเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไป ดูออปชันทางห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เวลาขึ้นก็ง่ายนะ แบบว่าคุณผู้หญิงคุณแม่อะไรไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเขามีขั้นบันไดให้ แล้วก็มีมือจับที่แบบว่าลูกค้าเก่าตกแต่งมาให้แบบนี้แบบเท่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นสีเงินเข้ากับตัวรถมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของสีภายในนะคะ คุณลูกค้าสีภายในคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ด้านบนเป็นสีเบจออกเทาๆหน่อยนะคะ แล้วก็สภาพนะคะ โดยรวมก็โอเคเลยนะคะ คุณลูกค้าอาจจะมีตำหนิมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะจงรีวิวกันเลยนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือสามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะนี่แล้วก็สภาพพวงมาลัยของเขานะคะ ก็อาจจะมีแบบว่ารอยเปื้อนมาบ้างนะคะ แล้วก็รอยถลอกตรงตาสัญลักษณ์บ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นคุณลูกค้าแต่คือการบังคับพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็คือไม่มีติดขัดเลยนะคะ ยังบังคับได้เป็นปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ นี่การกด แบบว่าเปิดกระจกอะไรต่างๆนะคะ นี่ระบบของเขานะคะ ยังเป็นปกติเลยลูกค้าบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะคะ คุณลูกค้าโอเค แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้าคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตำหนิเนี่ยก็อาจจะมีรอยขนแมวมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นลูกค้าไม่มีรอยใหญ่ ๆ แน่นอนนะคะ สภาพก็อยู่ในระดับที่โอเคเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะ นี่ตรงนี้ก็มีจอแบบว่าบอกเวลาให้นะคะ เวลาไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ ระบบยัง ตรงนะคะ ระบบยังแบบว่าใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ข้างๆนี่ขนานด้วยแอร์นะคะ2ช่องเลย แล้วก็แอร์คันนี้บอกเลยว่ายังเย็นฉ่ำอยู่เลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของจอนี้นะคะ คุณลูกค้านี่เป็นระบบ touch screen นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรได้เป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ยังสามารถฟังวิทยุได้นะคะ ฟังเพลงได้ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ นี่ลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะ นี่ปิดเสียงไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆแอร์ก็คือเป็นบอกอุณหภูมิแล้วนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สภาพนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีรอยขีดข่วนมาบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นลูกค้าไม่มีรอยถลอกใหญ่ๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถเปิดออกมามีที่เขี่ยบุหรี่ให้1อันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนะคะ ก็มีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะคะ ถึง2อันเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถวางกระเป๋าตังค์ได้โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2แก้วเลยลูกค้าแล้วก็ระบบเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วลูกค้าขับง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะคะ แล้วก็เบรกมือนะคะ นี่ยังใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็มีที่เก็บของด้านในได้อีกนะคะ แล้วก็สภาพทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีตำหนิมาบ้างนะคะ เป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไม่มีรอยตำหนิใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำแล้วนะคะ คุณลูกค้าซึ่งบอกเลยสภาพสวยงามมาก ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็ สีเสืออะไรคราบเคิบอะไรแบบดูสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ที่พักแขนตรงนี้เปิดออกมาก็คือไม่มีกระจกให้นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ระบบไฟทุกอย่างของเขานะคะ นี่ยังเป็นปกติทุกดวงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เปิดออกมาได้ใส่แว่นตาได้ 2 อันนะคะ แล้วก็ไฟนี้อาจจะแบบกระพริบไปบ้างลูกค้า แต่เดี๋ยวเราซ่อมให้แน่นอนนะคะโอเค เดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเคขึ้นมาแล้วนะคะคุณลูกค้าก็ขึ้นง่ายนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นความสะดวกสบายของรถกระบะ 4 ประตูนะคะ นี่ก็คือเปิดง่ายขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังก็กว้างขวางเลยนะคะคุณลูกค้าสามารถนั่งได้ 3 คนไม่เบียดนะคะ ยืดแขนยืดขาได้ตามสบายนะคะ แล้วก็บนเพดานนะคะ บอกเลยว่าดูสะอาดสะอ้านนะคะ คุณลูกค้าจะมีแบบว่าร่องรอยตามการใช้งานไปบ้าง แต่ก็ถือว่ายังดูสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกับด้านหน้าเลยลูกค้าแล้วก็สภาพนะคะ ก็คือไม่มีรอยขาดอีกเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แต่จะมีรอยเปื้อนบ้างนะคะ ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ จุด2จุดเท่านั้นลูกค้าไม่มีรอยเปื้อนใหญ่ๆเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากบอกเลยใครที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าหรือว่าไว้สำหรับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคันนี้หยกก็แนะนำเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นรถบ้านมือเดียวช่วงล่างดีๆ เครื่องแรงๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องของเขาได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากโตโยต้าเลย สภาพสวยงามนะคะ คุณลูกค้ากรอบเกิบไม่มีแตกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ นี่เป็นของเดิมของแท้แน่นอนนะคะ คุณลูกค้ามีตาสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ด้วยนะคะ นี่มีน้องคนนี้อยู่ด้วย น้องพึ่งหรือว่าน้องต่อมีอยู่ด้วยนะคะ แถมไปให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ คุณลูกค้าก็อาจจะมีรอยขันมาบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ คุณลูกค้าแต่ก็รับประกันเลยอีกนะคะ ว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนลูกค้าถ้าลูกค้าตรวจเจอนะคะ ทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะคะ จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง 3,000 ซีซีนะคะ แล้วก็ 171 แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถกระบะสุดเท่ของเรานะคะ นั่นก็คือ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP นะคะ Double Cab 3.0 G PRERUNNER VN Turbo นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี 2013 ค่ะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ คุณลูกค้าจะอยู่ที่ 200,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ 488,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเขาเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแก่การลงทุนนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ก็คือใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ทาง 84 คาของเรานะคะ ก็มีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน 1 ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก 1 เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามการผ่อนการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 88844 นะคะ หรือ Line นะคะ @84 Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ 84 Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ 84 Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็ทางเรานะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ด้วยนะคะคุณลูกค้าแบบฟรีๆ ไม่เสียตังค์เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีแบบว่าอยากให้รีวิวอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ 84 Car Center นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Three, two, one.
Premiumbeat.com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.